เวลาว่างจากการทำงานหรือเบื่อเบื่อกับกิจวัตรเดิมๆที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง การที่ผมได้ดูหนังหรือซีรีส์บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix มันก็ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและสนุกไปกับเรื่องราวนั้นๆได้โดยที่แทบจะลืมความทุกข์ในขณะนั้นได้เลยซึ่งในระหว่างที่ผมเพลิดเพลินไปกับการเลือกดูหนังอนิเมะหรือซีรีส์ที่อยากจะดูอยู่นานสองนานนะครับผมก็ไปสะดุดกับหนังเรื่องหนึ่งเมื่อสี่ปีก่อนที่ผมเคยได้ดูมันและจดจำมันได้เป็นอย่างดีพอได้เห็นหนังที่ตัวเองเคยดูเมื่อครั้งอดีตอีกครั้งในแพลตฟอร์มนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยๆจนคลิกเข้าไปดูมันอีกครั้งครับหนังเรื่องนั้นคือ JIGSAW ครับหนึ่งในหนังของแฟรนไชส์ SAW ที่ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ก็นับได้ว่าอายุอานามของแฟรนไชส์นี้บ่งบอกได้ถึงความขลังและความโด่งดังในฐานะหนังระทึกขวัญเบอร์ต้นๆของโลกได้เป็นอย่างดีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาผมได้ดูหนังเรื่องนี้เพราะผมชื่นชอบแฟรนไชส์นี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมีหรือที่จะพลาด แต่ไม่ว่าแฟรนไชส์นี้จะโด่งดังยังไง หรือมีคนชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน สำหรับผม หนังเรื่อง JIGSAW หรือจะเรียกว่า SAW ภาคแปดก็ได้ ส่วนตัวผมไม่อยากนับให้ภาคนี้อยู่ในแฟรนไชส์นี้เลยอยากให้มันเป็นเรื่องอื่นไปเลยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ SAW ในภาคก่อนๆและจากรีวิวในหลายๆที่นะครับส่วนมากก็บอกไปในทำนองเดียวกันว่าหนังเรื่องนี้มันแย่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งส่วนตัวผมเองนั้นมองว่ามันก็ไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้แย่มากอะไรแต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดหลังจากที่ผมกลับมาดูอีกครั้งในปีนี้ก็คือ หนังเรื่อง JIGSAW มันไม่มีอะไรให้น่าจดจำหรือพูดถึงเลยแม้จะเล่นใหญ่แค่ไหนก็ตาม หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องโดยเล่าถึงผู้ที่ถูกเลือกให้ไปเล่นเกมของ JIGSAW ทั้งหมดห้าคนโดยแค่เกมแรกก็เหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่สี่คนแล้ว และเหตุการณ์ในเกมของ JIGSAW นั้น ก็จะสลับเหตุการณ์กับโลกภายนอก โดยที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามสืบสวนหาต้นตอของเรื่องราวที่พบเจอศพตามที่ต่างๆในเมือง สืบสาวราวเรื่องไปมาจนไปพบว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือของฆาตกร JIGSAW อย่างจอห์นเครเมอร์ที่ตายไปแล้วตั้งสิบปีความเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเรื่อง ทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจมาก จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาในตอนที่หนังยังไม่ฉายแม้จะเดาออกว่าต้องมีคนไปเป็น JIGSAW แทนจอห์นก็ตาม แต่ความน่าสนใจนั้นอยู่ที่หนังจะเล่ายังไงให้สนุกให้เรารู้สึกอึ้งทึ่งเสียวในตอนจบที่แสนจะหักมุมเหมือนทุกภาคที่ผ่านมา แต่แล้วการหักมุมในภาคนี้กลับทำให้ผมค่อนข้างผิดหวังพอสมควร เพราะหนังเรื่องนี้เหมือนเอาวัตถุดิบชั้นดีราคาแพงมาทำเป็นอาหารง่ายๆสไตล์พื้นบ้านให้เสียของถึงผมจะเดาออกว่ามันก็คงไม่ได้เล่นอะไรให้แปลกใหม่กว่าเดิมมากนักเพื่อเป็นการเคารพแก่นเรื่องของภาคที่มันผ่านมาแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเล่นง่ายจนง่ายเกินไป โดยในขณะที่หนังกำลังดำเนินอยู่ในช่วงท้ายของเรื่อง ก็มีการเฉลยว่าเหตุการณ์ของเหล่าผู้ที่เล่นเกมของ JIGSAW นั้น คือเหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีก่อน แต่การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือเหตุการณ์ในปัจจุบัน โดยเหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีก่อนนั้น เมื่อเกมสุดท้ายสิ้นสุดลง มันก็จบลงเพียงเท่านั้นจริงๆ ไม่เหลืออะไรให้ต่อยอดมากนัก อย่างน้อยก็แค่พูดถึงเพื่อให้มีความเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องราว และผู้ที่อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ในปัจจุบันก็คือหมอที่อยู่ฝ่ายชันสูตรศพอย่างโลแกนเนลสัน ที่มีความแค้นต่อนักสืบฮาโลแรน ที่เป็นสาเหตุให้ภรรยาของเขาต้องตาย จนในตอนสุดท้ายโลแกนก็สามารถฆ่าฮาโลแรนได้ ซึ่งถ้าเป็นภาคที่ผ่านมา โลแกนมีสิทธิ์ที่จะโดนเหมือนเจ้าหน้าที่ฮอฟแมน นั่นก็คือถ้า JIGSAW คนใดใช้เกมไปในทางที่ผิด จะต้องได้รับโทษที่ร้ายแรง ซึ่งคนที่ลงโทษฮอฟแมนก็คือหมอกอร์ดอนที่รอดชีวิตมาตั้งแต่ภาคแรก โดยหมอกอร์ดอนก็เป็นคนที่รับช่วงต่อจากจอห์นเครเมอร์อย่างลับๆ ซึ่งในตอนที่ JIGSAW ฉาย บางคนก็หวังว่าหมอกอร์ดอนจะมาปรากฏตัวในภาคนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่มา โดยในตอนจบของ JIGSAW นั้น โลแกนก็ไม่ได้พูดประโยคสุดคลาสสิกอย่าง Game Over เหมือนในภาคที่มันผ่านมาเลย แต่กลับพูดว่า I speak for the dead หรือฉันพูดแทนคนตายแล้ว ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับ มันก็ดูดีนะ แต่รู้สึกเฉยๆมากกว่า ความขลังลดลงไปเยอะเลย จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามแฟรนไชส์นี้ แล้วมาดูภาคนี้เลย ก็อาจจะมีงงๆบ้าง แต่ก็พอปะติดปะต่อเรื่องราวได้ แล้วก็น่าจะสนุกกว่าคนที่ดูมาตลอด เจ็ด ภาคที่ผ่านมา เพราะเอาเข้าจริงๆ ภาคนี้เหมือนทำมาสนองนิดของแฟนคลับ saw แต่มันสนองไม่ถึงครึ่งของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถึงแม้ผมจะพูดถึงข้อเสียในเรื่องนี้เยอะ แต่จุดหักมุมของเรื่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้ และถึงโดยรวมของเรื่องนี้มันอาจจะไม่น่าจดจำมากนัก แต่กับดักของ JIGSAW ในภาคนี้ ถึงไม่โหดมากเมื่อเทียบกับภาคเก่าๆ แต่ก็รู้สึกว่ามันออกแบบมาได้ดีและน่าจดจำเลยทีเดียว และความหวังใหม่ของคนที่ชอบแฟรนไชส์นี้ก็มาถึง เมื่อหนังเรื่องใหม่อย่าง Spiral from the Book of Saw ถือกำเนิดขึ้น โดยหนังจะเล่าเกี่ยวกับ Saw ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ก็ยังคงเสน่ห์แบบภาคเก่าๆไว้ บอกเลยว่าตอนที่ผมดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ ได้กลิ่นอายแบบภาคเก่าๆมาเต็มๆ เพราะผู้กำกับก็คือ ดาเรน ลิน บุสแมน คนที่กำกับ Saw ภาคเก่าๆนั่นแหละครับ แสง สี บรรยากาศ ความอึดอัด ความลุ้นระทึกในการสืบสวนตามหาความจริง ก็ทำให้ตื่นเต้นได้ แม้จะเป็นแค่ตัวอย่างก็ตาม ก็มาดูกันว่า ภาคนี้จะทำได้ดีแค่ไหน โดยส่วนตัว ผมก็หวังแค่ไม่ให้แย่แบบ JIGSAW ก็พอ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงบ้าง โดยเฉพาะคนที่เคยดู JIGSAW มาแล้ว บอกผมหน่อย ชอบไม่ชอบอะไรในภาคนี้บ้าง มาพูดคุยกันได้นะครับ และภาคใหม่ในแฟรนไชส์เดียวกันอย่าง Spiral from the Book of Saw คุณผู้ชมคาดหวังกับมันมากแค่ไหน ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันในครั้งต่อไป หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ